สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะทักทายกันหลังเลิกงานค่ะพี่น้องมื้อนี้กะพามาเบิ่งนี่จ้ะป๊าด งามค่ะพี่น้อง อัน ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ
งามอีหลี
นี่คือผักเสี้ยนฝรั่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวจีสิเก็บแล้วค่ะ ยามเพิ่นแก่เนาะ นี่ค่ะเบิ่งดาใบใบใหญ่กว่าฝ่ามือติอีกค่ะ อืมอันนี้ขึ้นฉ่ายจ้ะพี่น้อง เพิ่นชอบอากาศแบบว่า บ่แดดจัดเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งอันเงากอเพิ่นก่อนค่ะ เพิ่นบ่เพิ่นบ่ขึ้นแหมจ้ะบ่ขึ้นเป็นลำเนาะ เนี่ยหรือเพิ่นได้อายุเพิ่นได้หลายบ่ แต่ว่าติต้องตัดแล้วล่ะ ติสิตัดไปคั้นส้มแล้วล่ะค่ะ เอาใบมันนี่เนาะลำมันก็เริ่มอยากแก่แล้ว คั้นส้มจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้โดนมันจะแก่ค่ะ แล้วก็นี่ เมล็ด เมล็ดไอ้ อิหยังเกาะกระเทียมป่าจ้ะเอาไว้เพิ่นเป็นพันธุ์เพิ่น อันนี้ก็งามค่ะ ผักลืมผัว งามงามแต่ว่าตีบ่ค่อยชอบกินปานใดเพราะว่ามัน กลิ่นมันแปลกแปลกแหมแต่กินได้จ้ะ กินได้อยู่นี่ กินได้ กระเทียมป่าเพิ่นยุบโตแล้ว อืม มันคือหญ้าตรงนี้แฮ่ง อัวแรงจ้ะอันนี้ดอก ดอกนี่เพิ่นขึ้นเองจากเมล็ดพันธุ์ของปีที่แล้วจ้ะ มันร่วงขึ้นมาเองเนาะบ่ต้องซื้อค่ะปีนี้บ่ได้ซื้อเนาะ มาแล้วจ้ามาแล้วก็เจอเลยค่ะพี่น้องเห็ดออกแล้วเด้อค่ะใครอยากมาเก็บอุ้ย ลื่นลื่นอุ้ยนี่พี่น้องใหญ่แล้วตัวนี้เนาะ อืม มาไปผัดแซ่บๆจ้ะ บ่ได้ตัดขาตัดแข้งดอกจ้ะ เก็บไปก่อนบ่มี อันนี้ไม่ไผถือกล้องให้ โอ้ดอกงามค่ะพี่น้องมาดู เนาะ ดอกเล็กทิ้งไว้ค่ะ ไปข้างในดู ฝนดีค่ะปีนี้เนี่ยเพิ่นจะมีแดด มื้อสองมื้อนี่เนาะ เห็ดเพิ่นก็เลยพากันออกมาที่นี่ เออต้นไม้ล้ม ล้มล้มล้มตีก็มาหาเลาะหม้องที่เคยออกแล้วจ้ะ ทุกปีมันออกก็เลยมา ก่อนตรงนี้มีแต่ตอนนี้บ่มีแล้ว ป่ารกขึ้นเนาะ เข้าไปข้างในดู ป่าเพิ่นรกขึ้นจ้ะ แต่ก็ได้อยู่เดะออกไป อืม ปกติก็สิย่างเลาะไปตรงสอดไปเลยจ้ะ ส่วนมากมันจะออกข้างทางก่อน ข้างในเพิ่นได้ออกดอกจ้ะ ก็ย่างมาเบิ่งเผื่อว่ามันมี อันนี้ มีเห็ดอื่นเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ ลืม ตีลืมฉีดสเปรย์จ้ะ ยุงก็สิกัดตีแล้วบัดนี้ ป่านี่ใกล้บ้านคนคนก็ย่าง ย่างเลาะ เดินเลาะหลาย ไปทางใน ข้างในพันได้ออกจ้ะ อุ้ยเอียงเหลือง นะนะ บอกบ่ได้เลยเนาะ เอียงเหลืองค่ะ ใบไม้พี่เนาะ โอ้ต้นไม้ล้มหรือว่าเพิ่นตัดนี่ ปีนี้ต้นไม้ล้มหลายหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเหมือน พายุเข้าเนาะ หักกัน เห็น เห็ดอะไร ต้นไม้หักโค่น อืมอืมอืม เดี๋ยวก็ไปตัดขาเห็ดอยู่บ้านไปแล้วจ้ะ ชุบ ไปแล้วไปหาทางออกก่อนบ่มีหรอกตรงนี้ ปีนี้กระจายออกมาตรงนี้นำจ้ะ ปีบ่ได้มากระจายมาตรงนี้เด้ปีนี้กระจายออกมาพี่พร้อม เนี่ย แห้งซะไม่มีเนาะพี่น้อง ตีคุยกับพ่อใหญ่ไว้ตั้งเมื่อวานแล้วค่ะ ตีว่าก่อนเธอจะ ไปเฮ็ดงานเธอพาฉันมาเบิ่งป่าเห็ด แหน่เด้อจักรอบติว่ะ จะมีอีกโซนหนึ่งอยู่ข้างหน้าโอ้จ้ะ โอ้ยนี่เด้ ใส่ละ มีอีกเด้ นี่จ้ะ โซนนี้สิได้โอ้โอ้โอ้ลื่นลื่น โซนนี้สิได้ปีนแน่ค่ะ นั่น ดอกน้อย คือกันตรงนี้ บ่เป็นหยังเด้อ มันได้บ่ล่ะ พอดีกินเหรอจ๊ะนี่กำลังกินกรอบๆ ผัดไปเป็นดอกไปเลย ผัดแบบชนิดเป็นดอกไปเลยค่ะ เกือบแห้งเนาะพี่น้อง เกือบแห้งจ้ะ ป้าสิตีกับพ่อใหญ่พาเด็กน้อยไปย่างตอนนั้น คือจะออกแล้วล่ะคิดว่า คิดว่าเดะ แต่ว่ามันก็ใกล้บ้านกว่านี้ มันมีแถวบ้านจ้ะ พ่อใหญ่เลาบอกติว่าถ้าฉันบ่อยู่เธอ ลองปั่นจักรยานมาติล่ะว่าซั้นว่า ฮ้วย ตอนมามันมาได้แล้วค่ะ ตอนกลับบัดทีนี้หาแบตเตอรี่หมดสิกลับได้ติวะ ตอนลงมันเป็น มันเป็นเนิน เอ๊ย มันเป็นอันลงไปค่ะ มันก็สิ บ่ต้องใช้แบตเตอรี่เนาะ แต่ตอนขึ้นมาน่ะค่ะ มันต้องใช้แบตเตอรี่ ถ้ามันจำเป็นก็ต้องมาแหล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าอยากมาเนาะ ถามว่าย้านบ่ก็ย้านอยู่จ้ะ แต่ก็ เฮ็ดจั่งใดได้ ขับรถบ่เป็นก็ต้องใช้จักรยาน ตอนนี้อิหยังก็แพงเนาะ อันนั้นกฎหมายนอร์เวย์กับตอนนี้ก็เห็นเพิ่นว่าเปลี่ยนอีกแล้ว ผู้ใดสิมาอยู่นอร์เวย์ก็ ถ้ามาแล้วก็ตั้งใจ เรียนเอาเด้อพี่น้องเด้อ เรียนให้มันจบก่อนเนาะ เรียนให้มันจบได้ทุกอย่างก่อนนะคะ ให้มันได้ ผ่านทุกอย่างก่อน อัน เรียนให้จบแล้วก็สอบให้ผ่านก่อน ค่อยตั้งตัวหางานหาการเฮ็ดบัดทีนี้ ถ้าผู้ใดสิเอาวีซาถาวรเนาะ เอาพาสปอร์ตถาวร ตั้งใจเรียนเอาค่ะ เพราะอนาคตบ่แน่นอนเด้พี่น้อง อิหยังมันก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะคะ แต่ค่าวีซงวีซาตอนนี้ก็ ถูก บ่แม่นถูกเดะ ขึ้นหน้าทุกปีค่ะ ขึ้นหน้าปานสิว อืม ถ้าว่าเรียนก็ ตั้งใจเรียนให้มันจบ ให้มันบ่ต้องกังวลนะคะเนาะ เราก็ตั้งใจเฮ็ดงาน มาเรียนจบแล้วหางานเฮ็ด พยายามหางานเฮ็ด ให้ได้เงินเดือนหลายหลาย เราก็ไปเสิร์ชเอาบัดทีนี้ ทุกมื้อนี้เพิ่น มันยากจ้ะ ก็สิคือตี ตอนมาอยู่ใหม่ใหม่ก็บ่ได้คิด อิหยังมากมายเนาะ คือเรื่องของเรื่องน่ะค่ะบ่ได้คิดว่าสิอยู่นี่นะคะ ตอนแรกแรกเลยเดะ มีแพลนจะกลับไปอยู่บ้านเนาะ ก็เลยบ่ได้สนใจเรียนเอา ก็คิดว่าเรียนแค่ พอให้ผ่านชั่วโมงเพิ่นเนาะ อืม นั่นล่ะ บ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานเดะ ตอนนั้นเนาะ คิดว่าคลอดลูกแล้วจั่งซี้ก็สิกลับไปอยู่บ้านเนาะ พอเรียนจบแล้วก็ บ่เป็นอย่างที่เราคิดแล้ว ก็บ่ได้กลับแล้วค่ะทีนี้ ได้อยู่ต่ออีก อยู่ด้วยความจำเป็นล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดติดตามตีมาโดนก็สิรู้เนาะว่าตี จั่งใดจั่งใดเนาะ ก็อยู่เพราะความจำเป็นอยู่ อีกอย่างหนึ่งตีก็ย้านคนนำค่ะ สมัยแต่กี้ บ่เข้าคนยาก ย้านคน ย้าน ทุกอย่าง เห็นฝรั่งย่าง เห็นคนนอร์ทย่างมานี่ย่างหลบ สายตาเดะแต่กี้ แต่ใหม่ใหม่ ภาษาก็บ่ได้ บ่เข้าหมู่เข้าพวกเนาะ อยู่แต่กับลูกกับผัว บ่ดีเด้อจ้ะ ถ้ามาแล้วเราก็มาเรียนให้มันได้ภาษาเพิ่น เราค่อยเฮ็ดงานมันค่อยง่ายจ้ะพี่น้อง อันนี้เราเว้าด้วยความแบบว่าเรามีประสบการณ์เนาะ เราก็อยากให้คนที่เพิ่นมารุ่นหลังเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยู่ได้อยู่ง่ายนะคะ ถ้ามาหล่อๆแหล่ๆคือจั่งตีเนี่ยมาเฮ็ดงานตอนอายุเริ่มหลายแล้วจั่งซี้ แต่มันก็มีทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหมดแหละค่ะเนาะ บ่รู้อนาคตอนางอดอกจ้ะ แต่กี้ก็ว่าสิได้เป็นคุณนายติ <laughs> โอ้ยเนาะ คุณนายสายสวาท สิได้นั่งกินนอนกินติ โอ้ย ที่ไหนได้มาเป็นอีแจ๋วคือเก่าล่ะค่ะ อะไรไม่แน่นอน จั่งที่ตีบอกแหละ เราได้มาแล้ว เราก็มาสู้ซนเอาบัดทีนี้ ชีวิตเป็นของเรา เราก็เลือกเอา เอ้ย เรียนจบแล้วได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ มีส่งเงินกลับบงกลับบ้าน เงินเราเราก็ใช้ บ่ต้องขอผู้ใด บ่ต้องย้านผู้ใดมาว่าเนาะ พากันไปข้างเทิง แต่กี้ก็บ่ได้คิดจั่งซี้ดอกจ้า คิดแต่หาทาง โอ้ ฉันอยากกลับบ้าน ฉันอยากกลับบ้าน ฮ้วย คือสิข้ามไปได้พี่น้อง ไปเสียเวลามาตั้งหลายปี บัดเอาไปเอามาอยู่เป็นแล้ว อยู่ไปได้มาได้แล้ว ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน อยากได้เจอสังคมบัดนี้ จากเป็นกบอยู่ในกะลา เจอสังคม มากหน้าหลายตา อยากติบัดนี้ อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานติบัด แต่มันก็บ่ได้สายเกินไปดอกค่ะ แต่ว่ามันก็เราเสียเวลาเล่นซื่อซื่อตั้งหลายปี เฮ็ดอิหยังนี่ หึ จักเฮ็ดอิหยังเนาะ คือเพิ่นว่าล่ะค่ะ คนเราสิมักใช้คำว่า ถ้ารู้จั่งซี้ รู้จั่งซี้ก็สิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ อย่ารอให้รู้จั่งซี้ก่อนจั่งซี้นะ เรามาแล้วเราก็ตั้งใจหาเอาเฮ็ดเอาค่ะ มีโอกาสมาแล้วเดะ ตอนนี้เว้าได้อยู่ค่ะ แต่กี้ก็บ่ได้จั่งซี้ดอก อันนี้เราเว้าสู่คนที่เพิ่นมารุ่นหลังฟังเนาะ เผื่อเพิ่นอยากมาใช้ชีวิตอยู่นี่ ต่างบ้านต่างเมือง อืม ไม่ค่อยง่ายดอกว่า ขับรถได้เฮ็ดงานได้ไปได้มาได้ เปียเฮ็ดเฮา อยากไปไสก็ไป ไม่ไผ อันนี้ แต่ตีตี เป็นลูกสาวหล้าบ่ต้องอันนี้ บ่ต้องแบกรับภาระภาระอิหยังมากมายเนาะ เอาแค่ลำพังตัวเจ้าของก็ เอาให้มันรอด เพิ่นว่า อืม นี่ล่ะจ้ะ เนาะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ได้มาหลายเติบเลยนี่เดี๋ยวไปทำความสะอาด ใส่ถุงไว้พ่อใหญ่เราสิต้มหรือว่าเราสิเอาไปแบบสดก็แล้วแต่เราจ้ะ อืม นี่ได้หลายค่ะ โอเคจ้ะพี่น้องคลิปนี้ตีไปแล้วจ้า สวัสดีกันเด้อค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า